มา มา มาดู นี่ จะพามาก่อไฟ น้ำตาลกับผงชูรสนี่ ก่อไฟได้ มาดู มาดู เตรียมอุปกรณ์ ครก แล้วก็ถ่านนี่ ถ่านหุงข้าวเฮานี่ ใส่ลงไป น้ำตาล ใส่ลงไป นี่ ผงชูรส ใส่ลงไป เอาสากมาตำ เดี๋ยวจะก่อให้ดู ไฟจะก่อยากหยัง ตำให้ละเอียดเลยเด้อ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ละเอียดแล้ว นี่ พอตำละเอียดแล้วก็ตักใส่ภาชนะ ถ้วยหรือขวดก็ได้ อันนี้ผมตัดขวดน้ำมา ตักใส่เลย นี่นะครับ พอเราตักจากครกมาแล้วก็เอามาวางใส่เตาเลย เตรียมขุยมะพร้าวไว้เลยนี่ ขาดไม่ได้ก็คือนี่ น้ำมันเบรก ใส่น้ำมันเบรกไปสักฝาหนึ่ง นี่ โอ้ นั่น เป็นไงล่ะ ติดแล้วนี่ ใช้ได้เลยไหมนี่